สวัสดีค่ะ สมาชิก เอ็ม ที Cable ที วี ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ สี่ เอ็ม ที Cable ที วี ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง สองร้อยหนึ่ง ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี ในจานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มค่ะรวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เอ็ม ที Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ พบกับดิฉันมาพร ประธานมณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ทางด้านผอ.สพป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่งนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ต้านโควิด สิบเก้า โดยจัดโครงการเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูเปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียนค่ะ ในเขตพื้นที่โครงการพระราชดำริหนองเลิงเปือยเองค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมกาฬสินธุ์เขตหนึ่งค่ะ ร่วมกับบุคลากรทางการศึกษาบูรณาการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน อปท และชุมชนมอบทุนการศึกษาค่ะ สนองนโยบายของรัฐบาล อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้านต้านโควิดนะคะ สิบเก้า โดยจัดกิจกรรมมอบโต๊ะและโคมไฟให้แก่นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนตามโครงการเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียนค่ะ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่โครงการพระราชดำริหนองเลิงเปือย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เองนะคะ นายยงยุทธพรหมแก้ว ผอ.สพป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่งได้เปิดเผยค่ะว่า ทางด้านสพป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่งโดยมีนายอินสวนสาธุเม ศึกษานิเทศ รับผิดชอบโรงเรียนในเขตพื้นที่โครงการพระราชดำริหนองเลิงเปือย อำเภอร่องคำ ซึ่งมีพื้นที่ สาม ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน พร้อมทีมงานศึกษานิเทศ ตลอดจนผู้อำนวยการกลุ่มงานต่างๆค่ะ ได้ดำเนินจัดกิจกรรมโครงการเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียน สนองนโยบายของรัฐบาล อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดกิจกรรมมอบโต๊ะโคมไฟไว้ให้อ่านหนังสือทำการบ้านอยู่ที่บ้าน ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้ว สาม โรงเรียนด้วยกันค่ะ มีโรงเรียนสำเริงวิทยา นำโดยนายโอภาสผลเยี่ยม ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนสำเริงวิทยานี่เองค่ะ โรงเรียนสามัคคีสำราญวิทย์ มีนายบุญศรี บรรพแสงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน สามัคคีสำราญวิทย์ค่ะ และยังมีโรงเรียนดงพยอมหนองคูสามัคคีวิทยา มีนายณรงค์ราชภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนดงพยอมหนองคูสามัคคีวิทยาค่ะ ทางด้านผู้อำนวยการสพปนะคะกาฬสินธุ์เขตหนึ่งก็ยังกล่าวอีกว่าวัตถุประสงค์การดำเนินการโครงการเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูเปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนั้นมีนิสัยรักในการอ่าน ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียนค่ะ ให้มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในช่วงเลิกเรียน และช่วงปิดภาคเรียนเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง ในการดูแลแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่สุดเป็นการสอนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายรัฐบาลให้หยุดอยู่ที่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ จึงมีการมอบโต๊ะและโคมไฟเพื่อใช้เวลาหยุด อยู่กับบ้านเนี่ยนะคะ ได้อ่านหนังสือทำการบ้าน โดยมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้คำแนะนำดูแลลูกหลานทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวจะพาคณะไปเยี่ยม
ครับการที่มาจัดกิจกรรมที่แห่งนี้นะครับ วันนี้เรามีวัตถุประสงค์อยู่สาม สาม สามประเด็น ประเด็นแรกคือต้องการอยากจะให้นักเรียนทุกๆคนในสปปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งเนี่ยอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนได้อ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประเด็นที่สองนั้นต้องการให้ครอบครัวของนักเรียนนั้นมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น โดยแบ่งเวลาใดเวลาหนึ่งของของช่วงตอนค่ำนะครับ พานักเรียนทำการบ้าน พานักเรียนอ่านหนังสือจะนักเรียนจะอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้และครอบครัวอบอุ่น ส่วนประเด็นที่สามนั้นเป็นการที่ให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยการร่วมกันบริจาคโต๊ะญี่ปุ่น และก็โคมไฟให้กับลูกๆนักเรียนในโรงเรียนกาฬสินธุ์เขตหนึ่งซึ่งโรงเรียนแห่งนี้วันนี้ก็แจกโต๊ะญี่ปุ่นพร้อมโคมไฟให้กับนักเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ